ออกกำลังกายอย่างไรไม่ให้กลิ่นตัวแรงจนเสียความมั่นใจมาฟังกันครับ ข้อที่1นะครับควรเลือกเสื้อผ้าที่ไม่หนาจนเกินไปครับเพราะว่าเสื้อผ้าในกลุ่มพวกนี้นะครับจะมีการระบายอากาศที่ดีครับและก็ไม่ได้สมความร้อนนั่นเองครับข้อที่2นะครับการรับประทานอาหารนะครับควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นฉุนครับหากเรารับประทานอาหารที่มีกลิ่นฉุนก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับมีการขับออกของเหงื่อที่เยอะครับทำให้เวลาที่ออกกำลังกายนะครับเพื่อนข้างเคียงอาจจะได้กลิ่นที่มากกว่าปกติครับข้อที่3ครับอาบน้ำก่อนและหลังออกกำลังกายครับการที่เราอาบน้ำก่อนออกกำลังกายนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าจะทำให้ไม่เกิดเหงื่อนะครับเกิดการสะสมในระหว่างวันนะครับและทำให้เกิดกลิ่นตัวที่รุนแรงนะครับการอาบน้ำนะครับเราจะอาบแบบปกติไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่มีกลิ่นตัวและเป็นคนที่มีเหงื่อเยอะนะครับทำให้เกิดกลิ่นตัวได้ง่ายนะครับจำเป็นจะต้องใช้สบู่ที่มีสารระงับกลิ่นกาย สามารถต้านเชื้อแบคทีเรียได้นะครับและคุมกลิ่นนี้ด้วยครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับและหลังจากอาบน้ำเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราควรทำถัดมานะครับก็คือซับตัวให้แห้งครับเป็นสิ่งสำคัญเพราะหากซับตัวไม่แห้งนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาคือเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตามร่างกายของเรานะครับก็จะมีการเจริญเติบโตที่เร็วและนำมาซึ่งกลิ่นตัวนะครับข้อที่4ครับสิ่งที่เราจะต้องทำอีกขั้นตอนถัดมาอีกขั้นตอนนึงนะครับก็คือต้องหาผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นตัว และผลิตภัณฑ์นั้นนะครับจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยครับที่สำคัญนะครับจะต้องไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับไม่ทิ้งคราบบนเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เพราะว่าถ้าเกิดทิ้งเสื้อผ้าปุ๊บหลังจากใส่เสร็จลองคิดดูดิครับเราก็ต้องเอาไปซักทำความสะอาดก็ยิ่งทำให้เพิ่มภาระเราเข้าไปอีกครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือต้องคุมกลิ่นตัวได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับถึงจะไม่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องกลิ่นตัวครับผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับปัจจัยข้อที่5นะครับสิ่งที่ต้องดูแลหลังจาก4ข้อที่ผมพูดมาแล้วนะครับคือขนบริเวณใต้รักแร้นั่นเองครับถ้าหากบางท่านนะครับเป็นคนไม่ชอบโกนขนนะครับก็ควรตัดให้สั้นนะครับแต่ถ้าโกนได้ก็จะดีครับทำให้ลดกลิ่นตัวได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ควรรักษาน้ำหนักตัวนะครับไม่ให้มากหรือ overweight ครับควรอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับเพราะว่าการที่น้ำหนักตัวมากจะทำให้จุดเปิดของร่างกายยิ่งน้อยลงครับและเมื่อน้อยลงครับจะทำให้เป็นที่สะสมของเหงื่อและนำมาซึ่งกลิ่นตัวในที่สุดครับ